ให้พวกเราสังเกตข้อมือขวาของก้องนะครับ อดคิดไม่ได้ว่าเทคโนโลยีนี้ถ้าเกิดว่ามันมาอยู่บนท้องถนนหมดปลอกออกตัวตรงแยกไฟแดง ไม่อยากจะคิด ไอเรื่องข้อมูลแน่นๆทางเทคนิคแนะนำให้ไปติดตามนักข่าวดีกว่าข้อมูลเขาจะแน่นแต่ถ้าเกิดอยากฟังประโยคบอกเล่าในสไตล์ของผมเดี๋ยวพวกเราไปพร้อมๆกันผู้ชายคนนี้หล่อที่สุดในสนามครับก้องสมเกียรตินี่มาในแบบไทยสไตล์ยิ้มทั้งวันน้อยมากนะครับที่จะไม่เห็นก้องนี้ยิ้มและน้อยคนมากนะครับที่จะรู้ว่าก้องเป็นนักแข่งเพียงคนเดียวที่เพื่อนๆเอ็นดูมากที่สุดคือมึงจะเครียดอะไรมาหงุดหงิดอะไรมาเจอหน้าก้องก้องยิ้มให้ก่อนเลยนะครับนี่คือความน่ารักของเขาและสิ่งที่ก้องเป็นอยู่ มันคือความฝันอันสูงสุดของคนรักมอไซค์ทีมงานจูนรถระดับอินเตอร์คือการเป็นนักขับนี่มี mechanic มาจูนรถให้หล่อก็ไม่รู้จะหล่อยังไงละแต่ระดับวิศวกรมา tuning ให้ เห็นแล้วขนลุกแล้วมันแตกต่างกันยังไงทีมงาน mechanic คือช่างซ่อมส่วน engineer มันคือผู้สร้าง